สวัสดีครับ PP รถตู้นะครับผมวันนี้ส่งมอบรถตู้นะครับแพ็คคู่เลยครับ2คัน ลูกค้านะครับคันนี้มาจากจังหวัดโคราชนะครับซื้อเงินสด คันนี้ไม่หมื่นโลนะครับผม มาไวไปไวนะครับ จังหวะเหมาะเจาะพอดีลูกค้ามาเจอ รถสวยมากครับผม สวยมากๆหายากเลยครับหมื่นโลนี่ผมว่าแทบจะไม่มีละ รถใช้งานน้อยมาก ได้เบาะมานะครับเบาะหุ่นยนต์แล้วก็แต่งรอบนอกนะครับ หลังคาเดี๋ยวลูกค้าไปแต่งเอง ต่อมาคันนี้นะครับผม ลูกค้าจากภูเก็ตนะครับ มาไกลหน่อย ลูกค้าภูเก็ต ก็นั่งเครื่องมานะครับผมวันนี้นั่งเครื่องมา เดี๋ยวขับกลับภูเก็ตเลยนะครับ กำลังตรวจเช็ค ดู เครื่องเสียงไฟดูรายละเอียดกันอยู่นะครับ คันนี้แต่ง VIP นะครับผมเบาะ4แถว เกียร์ออโต้ คันนี้ก็ไปไวเหมือนกันนะครับ หลังคา V 3ชิ้นนะครับ แต่งแปะ ที่นี่มีหลายสเต็ปนะครับ V เต็ม V แปะ 5 ชิ้น 3 ชิ้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่แอร์เดิมแอร์บัส เข้ามาเลือกดูได้ครับหลากหลาย แต่งพอประมาณครับ เหมาะสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับผม ไม่ต้องการแบบ แต่ง เยอะแยะมากมายอลังการ แบบพวกนี้ก็จะใช้งบเงินดาวน้อยนะครับน้อยกว่า V เต็มที่เห็นกัน คันนี้จัดไฟแนนซ์นะครับผมฟรีค่าจ่ายค่าโอนนะครับจัดไฟแนนซ์ซื้อสดก็ฟรีค่าโอนนะครับ คันหน้าซื้อสดฟรีค่าโอน โปรโมชั่นเรามีนะครับ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ทุกคันนะครับผม รถตู้คุณภาพนะครับต้อง PP รถตู้ที่นี่ที่เดียว เดี๋ยวพาไปชมเลขไมล์กันนะครับ หมื่นโลมีเจ้าของเรียบร้อย นี่นะครับผม ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะครับได้รถสวยๆไปใช้งาน เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับไหว้รถไหว้แม่ย่านาง เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ลูกค้าคันนี้ไปโคราชนะครับผม โคราช รถตู้มีให้เลือกอีกเยอะนะครับ เข้ามาดูได้นะครับ ต้องการแบบไหน จะเดิมๆหรือสั่งแต่งหรือ VIP ที่มีอยู่เข้ามาเลือกดูนะครับ ราคารายละเอียดมาคุยที่นี่นะครับ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ต่อราคาหน้ารถเท่านั้นนะครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับ PP รถตู้ตลาดรถยนต์โซเชียลนะครับ ขอตัวไปปล่อยรถก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
It's all I need, all I want is for you to stay a little longer now. Your arms around me.